เอ่อสวัสดีกันด้วยนะครับกับรายการ First ที วี นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ ผมก็จะมาบอกเอ่อถ้าผมครบห้าสิบ sub ผมก็จะมาแจก skin นะครับ skin เท่ๆสวยๆครับ เอ่อแล้วก็จะมีอะไรพูดอีกอะไม่เตรียมตัวเลยนะเนี่ยเราเนี่ยนะ ก็จะมาแจก skin แล้วก็มา แล้วก็แจก skin แล้วก็อ๋อใช่ แล้วก็ทำปก channel ให้ด้วยนะครับ ถ้าครบห้าสิบ sub เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะสุ่มคนนะครับ ไม่รู้จะมีใครมาคอมเมนต์หรือเปล่า เอ่อกฎการเข้าร่วมก็คือแค่ส่งไลน์คุณมา ไลน์พร้อมกับ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เหตุผลว่าอยากได้ skin กับปก channel ไปทำอะไรด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้ารู้แล้วก็ รีบส่งมากันเยอะๆนะครับ รอมามันจะสนุกมากเลยนะครับห้าสิบ sub นะครับ รออยู่นะครับห้าสิบ sub นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผู้ชมดูคลิปไหนจบ รบกวนที่จะกดไลค์ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มสีแดงหรือปุ่มติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้